สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้ บายพาส สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ถ้าเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ใส่ username password ได้เลยนะครับ ใครยังไม่มี username password นะครับ กดที่รูปโลกตรงนี้นะ แล้วมันจะเด้งมาง่ายอย่างนี้นะครับ กดเข้าที่ check and อ่าอะไรเนี่ย account นะครับเนี่ย อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็ตรง license นะครับ เอาตรงประวัติสินค้าทางร้านเลยนะครับ เอามาใส่นะครับผม ก็มันจะอยู่ในประวัตินะครับ เอ้ยไม่ใช่หลังบ้านเนี่ย ประวัติ อ่านี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ นี่นะ ในประวัตินะครับ ตรงรายละเอียดนะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น username ของเรา password ของเรานะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็สมัครเสร็จแล้วนะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะ กด login ได้เลย อ่า แล้วเราก็กด อ่า ใครชอบ อ่า ฟังก์ชัน Auto Login นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด bypass ได้เลย อ่า มันแจ้งว่าจำเป็นต้อง root นะครับ ก็กดโอเคไป เขาเขาจะแจ้งว่า เอ็ม เอส ไอ App Player ห้า ก็คือ M ไอ เอ็ม เอส ไอ ห้า นะครับ มันจะ root ไม่ได้นะครับ ก็คือให้ใช้ BlueStacks อื่นนะครับ วิธี root root ยังไงนะครับ เปิด ซี เอ็ม ดี ขึ้นมา คลิกขวา run admin ด้วยนะครับ แล้วก็มาคัดลอกตรงนี้นะครับ คัดลอกเว็บ แล้วเราก็วาง enter ไป อ่า มันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ซี เอ็ม ดี กาออกได้เลยนะครับ แล้วก็กด edit แล้วก็ print นะครับ อันนี้นะ แล้วก็เขียนคำว่า root แล้วก็กด print next แล้วก็ print next อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเห็น enable root อะไร อ่า อะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ปรับส่วนเป็นหนึ่ง แล้วก็กากบาทออกนะครับ แล้วก็กด save นะ เว็บ แล้วเราก็ reboot stack หนึ่งที แล้วก็รอนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่า แล้วก็กด bypass อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า สิ่งที่เขาต้องการคือต้องใช้ Free Fire โอ บี บี สิบแปด นะครับ สิบแปด สังเกตจากเลขข้างหลังนะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ เขาจะโหลดให้เรานะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ผมมีในเครื่องอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะติดตั้งเลยนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ได้ Free Fire มาแล้วนะครับ แล้วก็กดคลิกค้างที่ Free Fire อย่างนี้นะ คลิกค้างข้อมูล การอนุญาตนะครับ แล้วก็เปิดให้หมดเลย แล้วก็มากด bypass นะครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับอ่าเนี่ยคือเกิดเร็วมากนะครับบายพาสเร็วมากนะ แล้วก็อ่าผมแนะนำว่ากับใครที่แหลกนะครับ ต้องปรับเนี้ยเยอะๆเลยนะครับ แต่ว่าห้ามสุดถึงแปดนะครับ ห้ามแบบใครมีหกก็ห้ามใส่หกนะครับ ใครมีใครมีสี่ก็เปลี่ยนเป็นสามนะครับ มันห้ามใส่สุดนะ โอเคแต่ผมสร้างตัวแบบนี้นะครับ เอามีตัวอยู่แล้ว โอเคก็สร้างที่ได้เลย ก็บายพาสก็ติดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ไม่ไม่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย